ออกมา ออกไป ออกมาออกไปเรียนรู้ ให้รู้ เรียนรู้ ให้รู้เรียนรู้จริงๆ ในโรงเรียนธรรมชาติ มีวิชาธรรมชาติ ให้สนุกรู้ สนุกเรียน มีคุณ มีเขา มีเรามีฉันมีเธอ เล็กจิ๋วเบอร์เรอร์ชีวิตสัมพันธ์ยิ่งใหญ่ ในโรงเรียนธรรมชาติ มีวิชาธรรมชาติ สนุกเรียน พาธรรมชาติมาโชว์
ร้อนๆแบบนี้ธรรมชาติมาโชว์ชวนเด็กๆลงทะเลทำความรู้จักกับหญ้าทะเลอาหารของเจ้าพะยูนกันดีกว่าค่ะ อิน ปริม เปรี้ยว ใบเตย ซัน แล้วก็พราว จะเป็นตัวแทนพาพวกเราไปทำความรู้จักหญ้าทะเลกับอาจารย์พรเทพ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พรเทพวิรัตวงศ์ผู้เชี่ยวชาญด้านหญ้าทะเลจากมหาวิทยาลัยราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตตรังกันค่ะ แต่ก่อนจะเริ่มลองไปฟังกันหน่อยค่ะว่าเพื่อนของเรารู้จักหญ้าทะเลกันบ้างหรือเปล่าค่ะ
หนูเคยเห็นแต่ในทีวีแล้วก็ในมือถือมันจะแบบ มันจะไปขวาซ้ายขวาซ้าย
ก็น่าจะเหมือนหญ้าบนบกแต่อยู่ในทะเลมั้งครับ
มันก็อยู่นิ่งๆ แต่ว่ามันก็ดุกดิกในน้ำนิดหน่อยเพราะว่าน้ำพัด
เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะดุกดิกเหมือนที่พราวบอกหรือจะเหมือนหญ้าบนบกอย่างที่อินพูดหรือเปล่าที่สำคัญนอกจากจะเป็นอาหารของพะยูนหญ้าทะเลยังมีหน้าที่อะไรอีกบ้างมีความเกี่ยวข้องกับมนุษย์เราอย่างไรวันนี้เราจะได้รู้กันค่ะ อุปกรณ์สำคัญสำหรับการเรียนรู้วันนี้มีนี่ค่ะดินสอสมุดบันทึกแล้วก็แว่นขยายค่ะ ใครเตรียมพร้อมแล้วไปเรียนรู้แบบสนุกๆกันได้เลยค่ะ จุดที่อาจารย์พรเทพนัดเพื่อนของเรามาเจอวันนี้อยู่บริเวณนี้ค่ะหาดปากเมงอำเภอสิเกาจังหวัดตรัง ตรงนี้เป็นทะเลฝั่งอันดามันเป็นแหล่งพะยูนแล้วก็แหล่งหญ้าทะเลที่สำคัญที่หนึ่งของภาคใต้เลยล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีครับ โอ้ โอ้มากันหลายคนเลย วันนี้เราจะมาเป็นนักสำรวจหญ้าทะเลอ่านู่น เราเห็นหญ้าทะเลไปโน่นฝั่งนะ
ไม่เห็นค่ะน้ำบังหมดแล้ว
เเดี๋ยวเดี๋ยวพอตอนบ่ายเดี๋ยวพอน้ำลงเดี๋ยวเราจะไปเป็นนักสำรวจนะใช่ไหมก่อนเป็นนักสำรวจเราต้องเป็นไง เราต้องอ่าศึกษา
เรียนรู้
ใช่แล้วล่ะค่ะ จุดที่เราลงสำรวจ ตอนนี้น้ำทะเลยังท่วมอยู่ ยังลงไปดูไม่ได้นะคะ ระหว่างที่รอเวลาอาจารย์พรเทพก็เลยให้เพื่อนๆของเรา ฝึกสังเกตทำความรู้จักหญ้าทะเลชนิดต่างๆ แบบเบื้องต้นกันก่อนค่ะ
เราดู ความแตกต่างนะของหญ้าทะเลนะมีส่วนอะไรเนี่ยที่เราเห็นชัดๆกว่าเพื่อนเลย
ใบ
ส่วนใบ ใช่ไหมมีส่วนของ
ลำ
ลำต้นใช่ไหม
ต้น ราก
อ่าลำต้นในแนวตั้งลำต้นในแนวนอนใช่ไหมแล้วก็มีส่วนของรากขณะเดียวกันสาหร่ายเป็นไง
ดูไม่ออกเลยว่ามีลำต้น
มีรากไหมมีรากไหม
ไม่มีราก
เอ๊ะส่วนใบมีไหม
ไม่มี
ว่าปนปนกันอยู่เห็นไหมส่วนแยกไหมได้แยกชิ้นส่วนไหม ได้แยกไหม
แต่ฉันตั้ม
ไม่ได้แยกเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้น หญ้าทะเลนั้นเราถือว่าเป็นพืชชั้นสูง ขณะเดียวกันหญ้าทะเลนั้น สามารถ ออกดอก และให้ผลได้ด้วย
โอ้ มีผลด้วย
อันนี้ออกดอกได้ไหม
ไม่ได้
เคยเห็นเคยเห็นดอก
บัวมันออก
ดอกกับผลของสาหร่ายไหมดอก
ไม่เคยค่ะ
เคยเห็นไหมไม่มีใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นอ่าไม่สามารถออกดอกเพราะฉะนั้นหญ้าทะเลนั้นเราถือว่าเป็นพืช
หญ้าทะเลมันออกดอก
ชั้นสูง ที่ลงไปอยู่ในทะเลเนี่ยปรับตัวมาตั้งแต่เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยล้านปีที่แล้วที่ลงที่ลงไปอยู่ใน
เฮ้ย เยอะมากเลย
ในทะเลแล้วก็อยู่จนถึงปัจจุบันและไดโนเสาร์เป็นไงไดโนเสาร์
ไม่อยู่ไม่อยู่แล้ว
อ่ามา
หญ้าทะเลไม่เหมือนกับสาหร่ายนะคะ หญ้าทะเลเป็นกลุ่มพืชดอกเพียงกลุ่มเดียวที่มีวิวัฒนาการจนสามารถลงไปใช้ชีวิตอยู่ในทะเลได้ค่ะ โดยพบในเขตน้ำขึ้นน้ำลงจนถึงระดับความลึก ขึ้นอยู่กับชนิดของหญ้าค่ะ ดังนั้นลักษณะโครงสร้างภายนอกของหญ้าทะเลยังมีส่วนคล้ายคลึงกับหญ้าที่อยู่บนบก มีรากเป็นส่วนที่ใช้ในการดูดซึมสารอาหารแล้วก็แร่ธาตุจากในดินแล้วก็ช่วยในการยึดเกาะกับพื้นดินทำให้มีความมั่นคง มีเหง้าเป็นส่วนของลำต้นใต้พื้นดินที่สามารถเจริญเติบโตแล้วก็แตกหน่อขยายพันธุ์ได้ สุดท้ายมีใบเป็นส่วนที่ใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสงเพื่อสร้างอาหารค่ะ
หนูช่วยหยิบตัวอย่าง หญ้าทะเลมาให้อาจารย์หน่อยสิ
คือสองที่
อ่ามาเลย อ่าเอาละ
โอ้ มันเล็ก
ตอนนี้เบื้องต้นเวลาเราจะจำแนกหญ้าทะเลอย่างง่ายที่สุด เราดูที่ใบอ่ะใบตอนนี้มีกี่แบบเนี่ย
เราจะกินจะกินสอง
แบบเรียวกับแบบป้วน
ใบเรียวยาวใช่ไหมกับใบกลมใช่ไหมใบกลมหรือกลมรีใช่ไหมใบกลมเท่านั้นเองเราแบ่งง่ายๆก่อนใบแบนยาวใช่ไหมหรือใบเรียวยาวนะแบบนี้อ่าหรือแบบนี้อ่าก็
แบบสเลนเดอร์
คิดว่าสองอย่างนี้เหมือนกันไหมไม่เหมือนกันเดี๋ยวเราค่อยมาจำแนก ส่วนใบกลมกลมหรือกลมรีอันนี้ก็กลมหรือกลมรีนี่ก็ก็กลุ่มเดียวกันเดี๋ยวเราค่อยมาดูเป็นชนิดอะไร ทีนี้ใบยาวอ่าหยิบอีกสองถาด ได้เลยค่ะลองขอดูตัวอย่างนิดนึง โอเค เราคิดว่า อ่า อ่าอันนี้
ใบเรียวยาว
เอาใบเรียวยาวไอ้นี่ไอ้นี่เนี่ย
ใบเรียวยาว
อันนี้ใบเรียวยาวนะอ่า
ทำไมมันยาวเหมือน
นะตอนนี้
งวงช้าง
มี
เราสามารถแบ่งหญ้าทะเลได้ง่ายๆตามลักษณะของใบเป็นสามกลุ่มนะคะ กลุ่มแรกเป็นกลุ่มที่มีใบทรงกลมเป็นแท่งทรงกระบอก กลุ่มที่สองใบแบนยาว ส่วนกลุ่มสุดท้ายใบแบนกลมรูปไข่หรือว่าทรงรีค่ะ ถ้าอยากทำความรู้จักให้มากขึ้น ในแต่ละกลุ่มก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป เพื่อนของเราจึงต้องสังเกตอย่างละเอียดแบบนี้ค่ะ
ส่องดูปลายใบหญ้าทะเลค่ะมันจะเป็นหนามหนามแล้วก็เป็นแบบฟันเลื่อยเล็กๆอยู่
เห็นปลายใบไหม ส่องส่องดูปลายใบดิปลายใบเป็นไง อันเนี้ยปลายใบก็เป็นไง เอาทีนี้เอาอันนี้ อันเล็กนี้ให้เราดูปลายใบเหมือนกัน แล้วเปรียบเทียบดูซิเหมือนไหมทีเนี้ย เอาดูปลายใบเลย
ไม่ไม่เหมือน
อันนี้เป็นอะไรปลายใบเป็นไง
มันเป็นไม่ใช่ฟันเลื่อยแต่มันเป็นอย่างเงี้ย เป็นหนาม
อ่าเป็นหนามทั้งหมดกี่อันดูซิ
แค่สองอัน
เบื้องต้นก็เราก็จะมาทำการศึกษา ลักษณะของหญ้าทะเล ชีววิทยาการดำรงชีวิตของหญ้าทะเลต่างๆรวมทั้งมีข้อมูลเกี่ยวกับ หญ้าทะเลนั้นได้ให้ประโยชน์อย่างไรต่อต่อสัตว์น้ำหรือต่อมนุษย์เราด้วยตอนนี้เป็นการจำแนกเริ่มต้นนั้นเราก็จะพื้นฐานก็ดูให้เห็นส่วนของราก
ของพี่หนูเลย
ลำต้น ของหญ้าทะเลและใบทำหน้าที่อย่างไรขณะเดียวกันก็เข้าสู่การจำแนกว่าการจำแนกหญ้าทะเลในแต่ละชนิดว่าเรา มีวิธีการจำแนกหญ้าแต่ละชนิดได้อย่างไรเนี่ยเหมือนเบื้องต้นเนี่ยก็มีหญ้าตัวอย่างของหญ้าชะงอใบฟันเลื่อย หญ้ากล้วยช่ายทะเลหญ้าอื่นๆหญ้าใบมะกรูดหญ้าคาทะเลอะไรต่างๆก็จะมีตัวอย่างในเป็นการฝึกเบื้อง นี้เพราะฉะนั้นในการจำแนกเนี่ยตอนนี้เป็นการจำแนก เพื่อจำแนกชนิดของหญ้าทะเลเมื่อเด็กลงไปในภาคสนามแล้วเนี่ยก็จะได้รู้จัก
ก่อนจะลงภาคสนามดูของจริง สิ่งที่ได้เรียนรู้ก็ต้องจดบันทึกกันก่อนค่ะ เด็กๆทั้งบ้านบันทึกไปพร้อมๆกับเพื่อนๆนะคะ
จำเรื่องสาหร่ายได้อย่างเดียว แล้วก็หญ้าทะเลจำได้ว่าสาหร่ายหนูพูดผิดค่ะเมื่อตะกี้ ต้องเรียกว่าหญ้าทะเล คือจำได้ว่า คือมันจะเป็นแฉกแฉกแฉกหนู มันน่าจะดูจากแฉกถ้าดูแบบพันนะคะ มันน่าจะดูจากแฉก ถ้าใบเล็กแบบมันจะห้าแฉกหกแฉกแปดแฉกกลางๆอะค่ะ แล้ว หนูก็เพิ่งรู้ว่ามันมีหญ้าหญ้าทะเลแบบยาว เลยไม่เคยเห็นมาก่อน ถ้าถ้าเห็นก็เห็นแบบในการ์ตูนอย่างเดียวไม่เคยเห็นของจริง ช่วงเช้าเนี่ยเราได้รู้จักหญ้าชะเงาใบยาวหญ้าชะเงาใบฟันเลื่อย มีหญ้าใบมะกรูดหญ้าใบมะกรูดใบเล็ก แล้วก็ อ่ามันชื่อว่าอะไรอะ หญ้า
ที่ที่อ่ามันแบบนั้นที่แปลงแหว่งว่างอะอะไรแบบ
หญ้าอะไรชื่อเหมือนผัก อะไร
เห็นไหม
หญ้ากุ้ยช่ายทะเล
ทวนกันอีกทีนะคะหญ้าทะเลที่เพื่อนๆของเราได้ฝึกสังเกตวันนี้ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่มีใบแบนยาว มี หนึ่ง หญ้าชะเงาใบยาว ลักษณะใบยาวๆ ความกว้างของใบตั้งแต่หนึ่งเซนติเมตรค่ะ สอง หญ้าชะเงาใบฟันเลื่อย ใบยาวๆเหมือนกัน ต่างกันตรงปลายก็จะเป็นหยักๆคล้ายฟันเลื่อยค่ะ สาม หญ้ากุ้ยช่ายทะเล ลักษณะใบแบนยาว มีเส้นใบหนึ่งเส้น ปลายทู่ แล้วก็มีรอยหยักๆ เป็นฟันเลื่อย มีหนามแหลมๆ ตรงข้างใบค่ะ ต่อมากลุ่มที่มีใบแบนสั้นรูปทรงรีค่ะ หนึ่ง หญ้าใบมะกรูด ใบแบนกลมคล้ายใบมะกรูด ความยาวใบตั้งแต่หนึ่งเซนติเมตร ลองส่องดูเส้นตามขวางของใบมีมากกว่าสิบคู่ค่ะ สุดท้าย หญ้าเงาใบเล็ก ใบแบนกลม ความยาวใบไม่เกินหนึ่งเซนติเมตร เส้นใบตามขวาง หกถึงแปด คู่ค่ะ น้ำทะเลเริ่มลงต่ำแล้ว ได้เวลาที่เพื่อนของเราต้องลงสำรวจหญ้าทะเลจริงๆแล้วล่ะค่ะ เริ่มต้นก็ต้องลองสังเกตลักษณะพื้นดินกันก่อนค่ะ
นี่ตรงนี้เลยเนี่ย ตรงนี้ได้เลยค่ะ เนี่ยเนี่ยเปลือกหอยจริงไหมอ่าดูดิ
โห หยาบมาก
เปลือกหอยเลยใช่ไหม
ใช่
อ่าเนี่ยเนี่ยคือเป็นสภาพปกติของของทะเลอ่าใช่ไหมอ่าเป็นทรายแล้วก็ เต็มไปด้วยเปลือกหอยอ่าเนี่ยเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเพียงแต่ตรงนี้จริงๆอ่ะมันจุดที่หญ้าไม่สามารถขึ้นได้ก็เพียงเพราะว่ามันตากแห้งอยู่นาน
ใช่เลยค่ะ จุดแรกอยู่ใกล้ฝั่ง เป็นจุดที่น้ำทะเลลดลงก่อน ดินบริเวณนี้จะโดนแดดนาน ทำให้ร้อนแล้วก็แห้งมาก ประกอบกับเป็นพื้นที่ใกล้ฝั่ง ปริมาณโคลนจะน้อยมาก ไม่เหมาะกับการเจริญเติบโตของหญ้าทะเลนั่นเองค่ะ
ไงสภาพเป็นไง ตัวนี้เป็นไง ตัวนี้เป็นไงใช่นี่ใช่ทรายไหม
ไม่
อ่าข้างบนเป็นโคลนใช่ไหมข้างล่างเป็นพื้นล่างมันเป็นทรายอ่าลองขุดดูลองขุดดูก่อนลองขุดดูก่อน อ่าตอนแรกเป็นโคลนใช่ไหมข้างล่างเป็นอะไรข้างล่างเป็นไง อ่าข้างบนเป็น โคลนใช่ไหมข้างล่างเป็นไง อ่าข้างล่างเป็นทรายอ่าข้างบนเป็นเป็นโคลนใช่ไหมที่เราเนี่ยเลย แล้วตรงนี้พอเป็นไงครับพื้นที่นี่ใครเยอะ
หญ้าเยอะมาก
หญ้าอะไร หญ้าอะไร
หญ้าชะเงาใบยาว
ใช่ชะงอใบยาวเยอะมากเอาละทีนี้ ขออ่าขออุปกรณ์นิดนึงนี่เรารู้จักแล้วหญ้าชะงอใบยาว อ้าวเราดูนะว่ามันมีสีเขียวเต็มนี้ไหมนะให้ให้คะแนนนะให้คะแนนเท่าไหร่นะโยนโยนเพื่อเพื่อสุ่มไปอ่าโยนอ่าโยนไปนะอ่าตรงกลางเลย อ่า คิดได้กี่คะแนนเนี่ย
เจ็ดสิบห้าคะแนน
นี่อะไรไหมจ๊ะ
ดอกหญ้าทะเล
ดอกอะไรดอกอะไรแล้วนี่ของตัวผู้หรือตัวเมียแล้ว
ตัวเมีย
อ่าดอกตัวเมีย ทีนี้เราดูที่ในนี้มีสัตว์อะไรอีกมั่ง ดูดีๆนะเอาดูรอบนี้เลยว่ามีสัตว์ไหมดูซิ
ผมเจอปลิงทะเลครับ
ไหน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  ไหนไหนตรงไหนปิงทะเล แล้วต้องถอดรองเท้าแล้วบ้างน้องน้องพราว
ต้องถอดรองเท้าแล้วแหละพี่เผาไม่ไหวแล้ว
<laughs>
โอ้แปลก
พี่พาวเกิดอะไรขึ้น
เกิดการรองเท้าหลุด
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าโคลนมันเหนียวค่ะ
แล้วเมื่อกี้เทียบจากตรงจุดแรกที่เรามาเป็นไงบ้าง
โหอันนี้เหนียวกว่าเยอะเลย จุดแรกมันก็จะแห้งๆค่ะ แล้วก็ไม่มีหญ้าทะเล เพราะว่ามันไม่มีน้ำเพียงพอ แต่ตรงนี้น้ำเยอะมาก หญ้าก็เลยแบบเยอะเต็มไปหมดเลย แล้วก็สั่นรองเท้าหลุดรองเท้าขาด ตอนนี้คุณครูให้วัดปริมาณหญ้าทะเลค่ะ ส่วนใหญ่ก็ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย ช่วยด้วยผมด้วย โอ้ย ช่วยผมด้วย
จะสังเกตได้ว่าดินจะนุ่มมีโคลนมากแม้น้ำทะเลจะลดลงแล้วก็ยังมีแอ่งน้ำขังปริมาณโคลนตรงนี้มีมากกว่าทรายเราจึงเริ่มพบเจอหญ้าทะเลและก็ถ้าสังเกตดีๆในทุกกอของหญ้าเราจะพบสิ่งมีชีวิตเล็กๆอาศัยอยู่ด้วยค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเละยิ่งลึกแถมยังต้องทำงานแข่งกับเวลาก่อนน้ำจะขึ้นอีกครั้งเด็กๆตกลงกันว่าจะส่งปริมกับพราวเป็นตัวแทนล่วงหน้าไปกับอาจารย์พรเทพก่อน ส่วนคนที่เหลือจะค่อยๆตามไปค่ะ
ตอนนี้เรารู้จักชนิดหญ้าแล้วทีนี้เราลอง มาประเมินความอุดมสมบูรณ์สิอ่าลองเป็นไงลองลองลองทำดูซิลองอ่าสาธิตดูซิว่า ปึ๊บอ่า คิดว่าการปกคลุมเป็นสักกี่เปอร์เซ็นต์น้องพาวว่าคิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์น้องพาว
ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้าครูให้วัดความยาวของโคนแล้วก็นับต้นหญ้าค่ะ
ยังไง
ก็คือทำเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแล้วก็นับในสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมว่ามีกี่ต้นกี่ต้นก็ยี่สิบกว่าต้น นับได้ประมาณสิบกว่าต้น
มันนับได้ไม่เท่ากันอ่ะ
หมายถึงนับในช่องสี่เหลี่ยมที่หนูได้นับอะค่ะ
อ่าถูกต้อง
แต่หนูพูดถึงนับรวมก็เลยไม่เท่ากันมันแบ่งเป็น ศูนย์จุดสองห้า ตารางเมตรอะค่ะแล้วก็เราก็นับเป็นสี่เหลี่ยมเล็กสี่เหลี่ยมเล็กสี่เหลี่ยมเล็กแล้วเราก็วัดเป็นเปอร์เซ็นต์
งานที่เพื่อนของเรากำลังทำคือการสำรวจความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งหญ้าทะเลนะคะ โดยดูจากปริมาณความหนาแน่นของจำนวนและก็ชนิดหญ้าในบริเวณต่างๆของแหล่งหญ้า ข้อมูลเหล่านี้จะเป็นตัวช่วยให้เราประเมินได้ว่าคุณภาพของแหล่งหญ้าทะเลบริเวณนี้ยังอยู่ดีหรือกำลังป่วยต้องการการดูแลค่ะ
อ่าอยู่ตรงไหนต้น
ตรงนี้มีสองชนิด
อ๋อมีหญ้าอยู่สองชนิดเหรอเอาลองดูที่มีหญ้าชนิดอะไรบ้าง
ชะเงาใบยาวกับใบมะกรูด
ก็
จุดนี้เดินลึกเข้ามาอีกหน่อย
อ่าตรงนั้นเลย อ่า
เราได้เจอหญ้าทะเลสองชนิดค่ะ
ชี้เท่าไหร่มั่ง
ชนิดแรกก็คือชะเงาใบยาวชนิดที่สองก็คือหญ้าใบมะกรูด
อ่ะ น้องไปนับไปนับตรงนู้นก็ได้อ่าตรงนู้น
อาหารโปรดปรานของเจ้าพยูนค่ะ
ดูความหนาแน่นของหญ้าใบมะกรูดด้วยเท่าไหร่เนี่ย อ่าลองสุ่มนับดูสักช่วงหนึ่ง
ทำไมปลาพยูนไม่กินหญ้าแบบนี้คะ
อ่าปลาพยูนเนี่ยกินหญ้าทะเลได้หลายชนิด ตั้งแต่ใบมะกรูด หญ้าเตา นะ แต่ว่าใบ ส่วนถ้าใบยาวเนี่ยจะกินได้น้อยส่วนใหญ่กินก็กินผลของมันเพราะฉะนั้นโดยหลักเนี่ยพยูนเนี่ยเขาจะเลือก หลักหญ้าหลักก็คือจะเป็นหญ้าใบมะกรูดก่อนใช่ไหมก็เหมือน น้องพราวแหละ ถ้ามีอาหารให้เลือกหลายอย่าง จะเลือกทานอะไรก่อนคะให้
ราเมง
อ่าราเมง <laughs> ถัดจากนี้เราจะเดินลึกลงไป ให้เป็น อ่านี่เป็นถือว่าเป็น ลึกลงไปอีกให้ใกล้กับริมน้ำดูว่าจะมีหญ้าใบยาวเนี่ยอยู่กับหญ้าชนิดอื่นอีกไหมนะอ่าหรือเป็นหญ้าชนิดอื่นอย่างเดียวเพียงอย่างเดียว อ่าเดี๋ยวเราเดินถัดต่อไปเลยในสถานีถัดไปอ่า อ่า ลองสุ่มนับหญ้าใบยาวซิมีสักกี่ต้นดูสิเพราะหญ้าใบยาวมีน้อย
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
อ่านี่ก็สอง
อันนี้
อ่าก็ได้สามต้นใช่ไหมอ้าวแล้วใบมะกรูดเป็นไงทีนี้
เยอะมาก
นับนับ เยอะมากใช่
แล้วเวลาปลาพยูนกินหญ้าแบบนี้มันกินโคลนเข้าไปไหมคะ
อ่ากินโคลนเข้าไปไหมถามว่ามันติดโคลนก็ติดโคลนเข้าไปด้วย
แล้วมันเอาออกมา
อ่าเพราะว่าแต่เนื่องจากว่าเวลาเนื่องจากว่าตอนนู้นว่าเวลามันมีน้ำอ่ะตอนนี้น้ำลงมาเลยดูมีโคลนเยอะหน่อยแต่ว่าเวลาน้ำ น้ำขึ้นแล้วเนี่ยปริมาณโคลนเหล่านี้ก็จะลดลงถามว่าติดไหมติดนิดหน่อยติดเฉพาะโคลนที่ติดแน่นอยู่กับใบอาจจะมีมั่งนิดหน่อยเขาก็กินเข้าไปก็ติดนิดหน่อยไม่เยอะไม่เยอะแล้วตรงนี้สังเกตไหมว่าพื้นของ เวลาพะยูนกินใช่ไหมเขาก็ไถไปปุ๊บใช่ไหมแต่ตรงนี้ดินส่วนใหญ่นี่เป็นอะไรเป็นอะไร เป็นเป็นทรายใช่ทรายนำใช่ไหมทรายทรายแล้วก็เปลือกหอยใช่ไหมแล้วก็โคลนนิดหน่อยใช่ไหม
ทราย ทำไมใบมะกรูดถึงไม่อยู่ตรงนู้น
อ๋อตรงนู้นใช่ไหมตรงนู้นนะพื้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะตอนบนเมื่อกี้มันติดกับป่าชายเลนตอนบนของเขตน้ำขึ้นน้ำลงตรงนั้นมันมีสภาพที่เป็นดินโคลนมากเห็นไหมที่เราเดินจมโคลนเยอะๆเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นพอโคลนมากเวลาน้ำมันขึ้นแล้วเนี่ยอ่ามันจะมีความเหลวมากเพราะฉะนั้นหญ้าใบกูดซึ่งเป็นหญ้ามันก็ไม่สามารถยัง
ยึดไม่ได้
อ่ายังรากไม่ได้ถูกต้องยังยึดไม่ได้มันก็เลยไม่สามารถที่จะ เจริญเติบโตขึ้นมาได้เราเลยพบแต่เฉพาะอ่า ของหญ้าชะงอใบยาว
เพื่อนๆตามมาสมทบแล้วก็แยกย้ายกันช่วยสำรวจต่อค่ะ
อ่าหย่อนลงไปเลยอ่าได้คิดว่าการปกคลุมมีกี่เปอร์เซ็นต์
อันนี้
ให้คะแนนเท่าไหร่
แปดสิบไหมอ่ะ
อ่าเจ็ดสิบห้าถึงร้อยใช่ไหมมีช่วงใช่ไหมเจ็ดสิบห้าถึงร้อย
สิบห้า
อ่าเอาเจ็ดสิบห้าอ่าช่วงเจ็ดสิบห้าถึงร้อยนะสภาพดินเหมือนเมื่อกี้ไหม
ไม่
ไอ้นู้นเป็นทรายกับเปลือกหอยนี่เป็นไงเป็น โคลนใช่ไหมด้านบนแล้วก็มีทรายอยู่ด้านด้านล่างอ่า อ่ายิบยิบขึ้นมายิบมา ใช่ไหมอ่านี่เจอลูกปิงแล้วนี่เจอปิงทะเลเลย
เจอปิงแล้ว
อ่าเนี่ยอ่าเอาไปส่งให้พี่ทุกคนดูหน่อย นี่นี่นี่อะไรนี่นี่นี่ดอกนี่นี่อะไรเนี่ยนี่ดอกเพชรอะไร
เพศเมีย
อ่านี่ดอกเพศเมียเจออีกแล้วเอาใครจับอ้าว ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเห็นแล้ว
เห็นหรือยัง
ช่วงนี้เป็นช่วงของการผสมเกสรเพื่อนของเราเลยโชคดีลงสำรวจรอบนี้ได้เจอดอกของหญ้าทะเลทั้งดอกตัวผู้ดอกตัวเมียแล้วก็เจอผลด้วยค่ะ
เมื่อกี้ใช่ไหมพอดอก พอดอกอ่าตัวเมียใช่ไหมได้รับผสมเกสรจากดอกตัวผู้ปุ๊บใช่ไหมอ่ามันก็กลายมาเป็นอะไรนี่เป็น ผลอ่าเป็นผลแล้วใช่ไหมแล้วในผลเนี่ยมันก็ข้างในเนี่ยก็จะมีเมล็ดเมื่อมันแก่แล้วเมล็ดก็จะแตกออกปุ๊บมันก็กลายมาเป็นต้น ต้นหญ้าชะงอใบยาวใหม่ก็เพิ่มจำนวนต้นได้เห็นไหมนี่นี่คือวิธีการสืบพันธุ์แบบ อาศัย อันนี้แบบอาศัยเพศใช่ไหมอ่าเมื่อเช้าเราได้เห็นแล้วอ่าเมื่อเช้าเราไม่ค่อยได้เห็นผลดีไหมเมื่อเช้าไม่เห็นผลดีไหมเห็นผลแล้วเห็นไหมอ่าทีนี้เราดูดูว่าเอาดูแล้วองเกสรนิดนึงอ่าเราดูอ่าเราดูข้างใน นะอาจจะดูตัวอย่าง เราดูว่าเกสรตัวผู้นะเขาอยู่อย่างไร อ่า นี่ไงสีขาวๆ เห็นเห็นสีขาวนั่นไหม
อืม
สีขาวเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเบามาก
มันเป็นเม็ดๆขาวๆ
ใช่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 นี่ไง ใช่ไหมแล้วมันจะลอยหลุดขึ้นมาเวลามันมันเต็มที่มันก็กลายเป็นกระเปาะแล้วมันก็จะแตกออกมันก็ลอยขึ้นมาสู่ผิวน้ำเพราะนี้จะเบามากเราเกสรใช่ไหม
โอ้ยจริงด้วยฝนตกในเมือง นี่มันขอบเขตบนฝน
อ่านะ
ว้าว ภาพสวย
อ่ามีฝน
เนี่ยเขาเรียกว่าเขตของฝน
เห็นไหมอ่าเยอะไหมเยอะไหมเกสรตัวผู้เยอะไหมเยอะเยอะมาก อ่า
เพราะว่าอันนี้เจ๋งดี เพราะว่ามันไปกับสายน้ำได้ แบบมันไม่ต้องพึ่งพาผึ้งหรืออะไรเหมือนต้นไม้ที่อยู่บนบกอะค่ะ
อ่าตามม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 าอยู่หลังอ่าตามมาลูกอ่าเดี๋ยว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 หยุดก่อนหยุดก่อนเด็กๆหยุดก่อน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 หยุดแป๊บหนึ่งอ่าเราเจออะไรแล้วเนี่ยเมื่อกี้เราเห็นอะไรเนี่ย
เออเกสร
เกสร อ่าเกสรตัวผู้เห็นไหมมันมันเบาเห็นไหมพอถูกปล่อยจากใต้น้ำมันลอยขึ้นมาสู่ผิวน้ำแล้วมันเบาแล้วมันก็จะไปสัมผัสกับดอกดอกเพศเมียเนี่ยนะดอกเพศเมียที่มันเดี๋ยวมันไปสัมผัสใช่ไหมมันก็เกิดการผสมเกสรเห็นไหม
ก้อนขาวๆคล้ายเม็ดโฟมที่เพื่อนของเราเห็น คือละอองเกสรที่เจ้าดอกตัวผู้ปล่อยออกมา เพื่อไปตามหาเกสรตัวเมีย แล้วก็ทำการผสมเกสรค่ะ บอกเลยค่ะว่าภาพนี้ไม่ได้มีให้เห็นกันบ่อยๆ อะไรจะโชคดีขนาดนี้คะเนี่ย หญ้าทะเลสามารถขยายพันธุ์ได้สองวิธีค่ะ แบบที่หนึ่งใช้วิธีแตกกิ่งก้านหรือว่ายอดใหม่จากเหง้าเรียกแบบนี้ว่าแบบไม่อาศัยเพศ แบบที่สองหญ้าทะเลจะผลิตดอกตัวผู้แล้วก็ดอกตัวเมียขึ้นมา เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ดอกตัวผู้จะทำหน้าที่ปล่อยละอองเกสร โดยใช้น้ำและกระแสลมทำหน้าที่พัดพาเจ้าละอองเกสรนั้นไปหาดอกตัวเมีย แล้วก็ทำการผสมเกสร พัฒนากลายเป็นผล ซึ่งด้านในมีเมล็ดที่รอวันทำหน้าที่ขยายพันธุ์ต่อแบบนี้เราเรียกว่าแบบอาศัยเพศค่ะ
เราได้สำรวจใช่ไหมดูการผสมเกสรของหญ้าชะเงาใบยาวใช่ไหมดูหญ้าใบฟันเลื่อยแล้วก็ตอนนี้ฝนพายุฝนได้มาแล้วนะเราก็ กลับกันเลย
ในโรงเรียนธรรมชาติ
แม้วันนี้เพื่อนๆของเราจะไม่ได้ลงสำรวจทำความรู้จักหญ้าทะเลจนครบทุกแปลง แต่อย่างน้อยก็ทำให้พวกเรารู้แล้วนะคะว่าหญ้าทะเลมีหลายชนิด มีหน้าตาแตกต่างกัน มีประโยชน์มากกว่าเป็นเพียงอาหารให้เจ้าพยูนเท่านั้น ยังเป็นแหล่งอาศัยให้กับสัตว์น้ำวัยอ่อน เป็นแหล่งอาหารให้กับสัตว์ทะเล แล้วก็เป็นแหล่งอาหารที่สำคัญให้กับมนุษย์อย่างเราด้วย การมีอยู่ของหญ้าทะเลจึงมีความหมายมากพอๆกับการที่เราต้องการมีผืนป่าบนบก ดังนั้นเราทุกคนต้องช่วยกันดูแลท้องทะเลให้สะอาดแล้วก็ปลอดภัยนะคะ เพื่อให้เจ้าหญ้าทะเลได้มีชีวิตเพื่อทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดต่อไปค่ะ
สนุกเรียน
ติดตามความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่ออกมาโชว์ และการเรียนรู้สนุกๆแบบนี้ได้ใหม่ สัปดาห์หน้ากับธรรมชาติมาโชว์ค่ะ
ยิ่งใหญ่ ในโรงเรียนธรรมชาติ มีวิชาธรรมชาติ สนุกเรียน พาธรรมชาติมาโชว์